มาก่อนแล้วเขาอึดอัดนะคะ เหมือนกับเราเนี่ยช่วงที่ผ่านมาที่แบบต้องซีลตัวเองอยู่บ้านเนี่ยก็อึดอัดแบบนี้ก็อยากจะท่องเที่ยว ถ้าไปถามบ้านเรานะคะ เอาคนไทยด้วยกันเนี่ยหลายคนก็บอกไม่ไหวละอยากจะเที่ยวเที่ยวต่างประเทศไม่ได้ขอเที่ยวในประเทศที่ safe safe ก็ตาม แต่อย่างไรก็ตามนะคะนำร่องมาที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคะ อย่างที่บอกกันไป 1 กรกฎาคมไปจนถึง 31 สิงหาคม เอาเฉพาะช่วงนี้กรกฎาคมสิงหาเนี่ยสร้างรายได้ประมาณ1,000 กว่าล้านนะแต่ถามว่ามากไหมก็อาจจะไม่มาก
แหมยังไม่นอนยังไม่นอนให้พ่อจุ๊บก่อนเร็วๆโซ
แต่มันก็ อยู่พอสมควรแล้วก็นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่เข้ามาบ้านเราไปดูกันให้ใจชื้นนิดหนึ่งสหรัฐอังกฤษแล้วก็ตามด้วยอิสราเอลส่วนจีนเนี่ยเขาอยากมาบ้านเรานะแต่เพียงแต่ว่าจีนอ่ะเขายังไม่เปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวเขามาบ้านเรา
ออกมาให้พ่อจุ๊บก่อน มาจะนอนให้พ่อจุ๊บก่อนเร็วๆชูขา
เปิดเมื่อไหร่นะคะเรารับรองนะโอ้โหจีนแซงแน่นอน
ใช่ครับแล้วก็เป็น 3 ประเทศที่มีการ
ไปจะนอนให้พ่อจุ๊บก่อนเร็วๆมาให้พ่อจุ๊บก่อนเลย
แพร่ระบาดก็ถือว่าไปได้ดีแล้วก็มีการฉีดวัคซีนเยอะนะครับ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันสมุยพลัสอันนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับว่าจำนวนของนักท่องเที่ยว
ไม่เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยปิด มานี่ก่อนเร็วๆ
ว่าอาจจะไม่เยอะอะไรมากมายนะครับ
โซ
1,335
อ้วน
แต่ก็เริ่มที่จะใจชื้นอยู่ครับเพราะว่าเริ่มเห็น
ออกมาก่อนเร็วๆมาให้พ่อจุ๊บก่อนเร็วๆชูขา
ความหลากหลายของนักท่องเที่ยวด้วยไม่ว่าจะเป็นจากฝรั่งเศส
ให้พ่อจุ๊บก่อนเร็วๆมาจุ๊บจุ๊บก่อนไปแล้วค่อยไปนอน
เยอรมนีอังกฤษอันนี้รวมๆกันนะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก102ท่านด้วยกันนะครับ
มาเร็ว เร็วๆจุ๊บอีหมู
บัตรแรก
เร็วๆอีหมูอ้วน
8,366
มานี่เร็ว
ใช้จ่ายไปแล้ว 4 ล้านบาทยอด
ชูขา จุ๊บเอ้ยให้พ่อจุ๊บก่อนเร็ว
อดีต ยอดจองนะครับนับจนถึง
เร็ว เร็วคนสวย
ปัจจุบันนี้นะครับก็ประมาณสัก 13,302 คืนแต่ถ้าสมมติสถานการณ์มันดีวันดีคืนจำนวนของการจองก็คงจะเพิ่มมากขึ้นครับ
ใช่นะคะต้องบอกเลยนะคะว่า
อาจจะเข้าไหมเข้านอนไหม
ท่องเที่ยวเข้ามาเยอะนะคะหัวใจสำคัญที่มันเกิดขึ้นนะคะเรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจการท่องเที่ยวเนี่ยก็เป็นปัจจัยหลักแต่ปัจจัยที่ตามมาแล้วเกิดอานิสงส์แน่นอนนะคะเกิดการสร้างงานสร้างรายได้นี่แหละค่ะประชาชนคนที่ทำมาหากินต่างๆเนี่ยเขาตกงานในช่วงตั้งแต่เกิดโควิดเนี่ยหลายคนเนี่ย
จะกินปังก็เหรอฮะปังไหม กินไหม
ต้องบอกว่าขาดรายได้ไปตรงนี้เป็นส่วนสำคัญนะคะในการที่จะมาหล่อเลี้ยงถ้าเราสามารถรักษาระยะไปแบบนี้แล้วจำนวนนักท่องเที่ยวต่างๆเพิ่มเข้ามาตามลำดับตามลำดับโดยเฉพาะช่วงไตรมาสสุดท้ายก็น่าจะทำให้แนวโน้มหรือทิศทางการท่องเที่ยวของบ้านเราน่าจะดีขึ้นด้วยนะคะอย่างไรก็ตามนะคะในส่วนของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยเขาก็คิดเหมือนกันนะคะแล้วก็วางโมเดลไว้แล้วเหมือนกันว่าเป้าหมายหลักแล้วก็เป้าหมายสำคัญสำหรับทางกระทรวงการท่องเที่ยวในการดึงดูด
จะเข้ายังพ่อจะปิด
นักท่องเที่ยวจากต่างชาติเข้ามาเขามองเลยว่ากลุ่มที่น่าจะมีศักยภาพมากที่สุดนะคะใน timing ตอนนี้หรือเวลาช่วงนี้เขาบอกเป็นกลุ่มที่อยู่ในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงกีฬานะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะคะทางททท.ก็ดีการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ดีเขาก็เลยมีการวางแผนเขาคิดละว่าวิธีการในการดึงดูดนักท่องเที่ยวและกลุ่มที่มีกำลังทรัพย์เยอะๆแบบนี้เข้ามาก็คือ
เข้ายังหรอ สะอาดยังพี่ นะพี่เช็คเสร็จยัง
เราจะมีการจัดการแข่งขันกีฬากอล์ฟอาชีพนะคะเป็นการร่วมไม้ร่วมมือกับทางสมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพแห่งประเทศไทย
ยังไม่เข้าใช่ไหม
นะคะหรือ All Thailand Golf Tour วัตถุประสงค์นะคะหลักๆเลยก็เป็นการสร้างความรับรู้แล้วก็ให้เห็นถึงความพร้อมของพื้นที่จังหวัดภูเก็ตแล้วก็สนามกอล์ฟในจังหวัดต่างๆที่เราจะใช้เป็นพื้นที่ในการจัดการแข่งขัน
ยังไม่นอนใช่ ไหม นอนใช่ไหมพ่อปิดเลยนะ
เหนือสิ่งอื่นใดคือประกาศให้ทั่วโลกได้รับรู้ว่าไทยแลนด์ประเทศไทยมีความพร้อมมีความมั่นใจมีความปลอดภัยในการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาการท่องเที่ยวก็มีการนำร่องนะคะในการชิมลางทดสอบนะคะ
พามาแล้ว พาใคร
ดูนะคะเขาเรียกว่าการท่องเที่ยว
จุกแล้ว จุกแล้วจุกนอนแล้วใช่ไหม
เชิงกีฬาเนี่ยเข้ามาเที่ยวบ้านเรานะคะมีการจัดกิจกรรมไปแล้วนะคะก่อนหน้านี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นการจัดกิจกรรมที่ชื่อว่า
จุกแล้วอ่ะไป
The Mister Cup นะคะ